ช่วงเช้าๆอากาศดีครับ แถวตลาดไท คืนฝนตก เมื่อคืนฝนตกหนัก <coughs> กรุงเทพ แถวตลาดไท เมื่อคืนก็นอน ดู YouTube อุ๋งอิ๋ง <coughs> เห็นถ่ายให้ดูเมื่อคืน พอไปถึงหน้างานบอก น้ำท่วม น้ำท่วมกระจอบกระโตมกระโจม นั่งรอ ว่าจะแก้ไขงานได้ ผมนึกสงสารศิลปินเนาะ <coughs> เหมือนสมัยผม วิ่งงานลิเกครับ แบบเดียวกันนะครับ บางเจ้าภาพก็ดูแลให้ดี บางไปก็ บางครั้งก็เจ้าภาพดูแลไม่ค่อยดีก็อย่างนี้แหละครับ ชีวิตศิลปิน สู้ครับ ขับรถไปตั้งไกลเหนื่อยแล้ว ต้องไปนั่งคอย ฝนตกอีก โอ้ นี่ครับชีวิต ทำให้เราแข็งแกร่ง ฟังเพลงล่าเมื่อคืนนี้ก็เพลงนั้นนะฮะ บ่ฮู้อันหยัง โอ้โห สุดยอดครับ สุดยอดครับเพลงนี้ เป็นเพื่อชีวิตหมอลำ เพื่อชีวิต ยิ่งกว่าเพลงเพื่อชีวิตอีกครับ วันนี้ก็ได้ออกไป ส่งคนงานแต่เช้าครับ แถวนี้ก็ มีแต่ โรงงานเยอะครับ โรงงานพวกห้องเย็นครับแบบนี้ ผมก็ ดูแลคนงาน ทำห้องเย็นครับทำห้องเย็น อ๋อวันนี้วันพระสี่แยก เห็นเขาเขียนบนหมวกเขา เขียนบนหมวกเขา บอกว่าวันนี้วันพระ คนขายมาลัยครับวันนี้บอกวันนี้วันพระ อยู่แถววัดธรรมกายครับกรุงเทพครับ แถววัดธรรมกายครับ อากาศเช้าดีครับ ทำคลิปไปเรื่อยๆครับ ถ่ายทำเล็กๆน้อยๆมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้าง ก็ถ่ายไปครับ อยากมีรายได้เสริม เป็น YouTube ที่บางครั้งก็ ขึ้นลงขึ้นลงยังไงผมก็ไม่ทราบแต่ว่าผมพยายาม ถามไถ่คนผู้รู้ ผมตัดต่อยังไม่เป็นเลยครับ วันนี้ไปออกมา ส่งคนงานแต่เช้ามืดแต่เช้าครับแต่ไม่มืดแล้วครับประมาณ6 โมงเกือบ7 โมงกว่าๆนี่ ผม มีสายงานอีกที่หนึ่งครับ ไหน ครับ จุงกะ แชนแนล ครับ แต่ก่อนผมก็ถ่าย หลายสิ่งหลายอย่างครับนั่งถ่าย นกบ้าง แมวบ้างปลาบ้างอะไรพวกนี้นะครับผม ทำไม่รู้จะ คิดคอนเทนต์อะไรดี ช่วงเช้าก็มีปลาครับตลาดปลาแต่ตอนนี้ผมไม่ค่อยเข้า ตลาดปลาครับ ทำตลาดปลาอยู่เข้าตลาดปลา ตลาดผักผักรุผักส่ง จากทั่วสารทิศมารวมที่นี่ แล้วก็กระจายไปทั่วที่อื่นอีก ผัก ชานเมืองไปไกล ครับผม แถวริมคลองสองข้างทาง ครับ จุดมุ่งหมายนะครับ สองข้างทางนะครับ ครับ นี่ก่อนครับ ใกล้จะถึงแล้วครับ ตอนนี้เป็นโรงงานครับ เป็นโรงงานเยอะ โรงงานพวกผลไม้ ห้องเย็นแบบโรงงานแบบห้องเย็น ส่ง ผลิตอาหารส่งครับ ครับ คลิปนี้แค่นี้ครับ ยังไงก็ช่วยติดตามนะครับ เป็นช่องน้องใหม่ครับ จุงกะ แชนแนล เพิ่งหัดทำ อยากมีรายได้เสริมครับ ครับ สวัสดีครับ จุงกะ แชนแนล นะครับ เป็นช่องน้องใหม่ครับ สวัสดีครับ